ตั้งแต่ฟังฟัง หลวงตามาหลวงตาเล่ามาเยอะเลยประสบการณ์รู้ธรรมแจ้งธรรมเห็นธรรมอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เราก็อินไปกับหลวงตาแต่ฟังโยมเบียร์มาตั้งนานนะ จริงๆเคยนัดจะสัมภาษณ์ทีหนึ่งและเรื่องเรื่อง วันที่ติดโควิดอยู่ในห้องโรงพยาบาลแล้วออกมาเดินจงกรมมันได้ประสบการณ์อะไรสภาวะอะไรอยากฟังจริงๆอ่ะวันนี้ถือโอกาสขอถามแล้วขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
โอ้โห
ในวันที่ติดโควิด จะสิ้นลมจะสิ้นใจหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นสภาวะอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ
มันก็แค่เห็นทุกข์อะครับเห็นทุกข์ขึ้นมาว่ามันจะตายแต่มันเอาตัวไม่รอดเนี่ยครับก็เลยรีบเร่งในการทำความเพียรแค่นั้นเลยครับมีแค่นั้นเลย
รีบเร่งทำความเพียร ด้วยลักษณะอย่างไรเดินจงกรมนั่งสมาธิ มีเรี่ยวมีแรง
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือก่อนหน้านี้เราภาวนาพุทโธอยู่แล้วอะครับภาวนาพุทโธตามหลวงตามหาบัวที่ท่านสอนแต่เหมือนแบบว่าเวลามันใกล้ตายมันเอาไม่อยู่อะครับ
ไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับใช่
กูก็พุทโธนะพุทโธมาสิบกว่าปีเพราะว่ากูอยู่สายหลวงปู่มั่นเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มีแต่พุทโธพุทโธแต่เอาไม่อยู่กูเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
ครับ
ฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็นั่นแหละครับ
ในเมื่อเอาไม่อยู่
ก็พอเวลาไปฟังหลวงตามหาบัวอีกทีหนึ่งท่านให้ใช้ปัญญาเข้าไปด้วยครับก็เลยเติมปัญญาเข้าไปมันก็เลยเข้าใจได้ครับพอเวลามันสงบดีแล้วออกด้านปัญญามันก็เลยเข้าใจอย่างชัดเจนว่าธรรมมันเป็นแบบไหนไงครับมันก็เลยทำให้เราเร่ง
ปัญญาเข้าไปเห็นปัญญาเข้าไปเห็นอะไรรู้อะไรตรงนั้น
เห็นการเห็นความทุกข์นะครับเราเริ่มเห็นความทุกข์ว่าความทุกข์ที่เรากำลังจะตายในขณะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเดินหลีกออกมันได้เหมือนไปมองเห็นโทษนะครับว่าถ้าตายในขณะนี้เนี่ยคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแน่ๆมันมันไปเกาะอยู่กับความเจ็บปวดมันไปเกาะอยู่กับทุกขเวทนาครับพอเราเห็นตัวนี้ปุ๊บเราพิจารณาไปแล้วย้อนกลับไปดูไอ้ตัวที่เรากำลังเจ็บปวดก่อนตายครับเราก็เลยรู้สึกมีปัญญาขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้เป็นโทษเป็นภัยแล้วเราต้องหาอุบายเป็นเครื่องออกด้วยการเร่งทำความเพียรของตัวเองละก็เลยรีบเร่งในการหนีไอ้ตัวทุกข์ตัวนี้ครับเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปอบาย จุดประสงค์มีแค่นั้นครับเพื่อไม่ให้ตัวเองไปอบาย แค่นั้นเลยครับ
มันเป็นเรื่องของทุกข์ทางกายหรือว่าทุกข์ทางใจ
ถ้าตอนนั้นเป็นทุกข์ทางกายครับแต่เรารู้สึกเศร้าใจที่ว่าเราจะต้องไปอบายนี่แหละครับเพราะเรารู้สึกว่ามันไปไม่รอด กับการภาวนาในครั้งนั้นนะครับใช่ที่เราฝึกมาทั้งหมดมันเหมือนมันล้มทั้งกระดานเลยมันล้มหมดเพราะว่าเวลาใกล้ตายจิตสุดท้ายก่อนตายเรามันไม่เกาะเลยมันไม่เกาะกุศลเลยอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วที่เราทำมามันเหยาะแหยะมากก็เลยต้องเริ่มต้นในการภาวนาใหม่หรือใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ในขณะ ในขณะนั้นเวลานั้นเลย
ใช่ครับในขณะนั้นเลยครับเริ่มต้นเดี๋ยวนั้นเลยหลังจากพอเวลาอาการมันดีขึ้นก็เริ่มเริ่มในการภาวนาเลยครับ
ระยะเวลา
ครับ
ระยะเวลาแค่ไหนในการที่ เข้าไปเห็น ปัญญาตรงนั้นอ่ะ
จริงๆถ้าถ้าโดยความเป็นจริงที่เห็นตอนนั้นเห็นทุกข์ครับก็คือเห็นณเวลานั้นเลยเวลาที่มันกำลังจะตายเนี่ยแหละครับเลยทำให้เรารีบเร่ง รีบเร่งในการภาวนา
เป็นความคิดความเข้าใจหรือว่ามันเป็นเรื่องของภาวะของจิตอ่ะ
เป็นเป็นเรื่องความเข้าใจครับมันเพราะว่ามันเห็นโทษนะครับ ตอนแรกที่เห็นคือเห็นโทษอย่างเดียวเลยครับว่าไม่รอดแน่ๆเห็นแค่นี้เลยครับเลยรีบเร่งเลยอยู่รอไม่ได้แล้วครับอะไรประมาณนี้
รีบเร่งทำความเพียร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไป เส้นเส้นทางของความเพียรเนี่ยผ่านอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง เช่นตัวสติเช่นตัวความขันติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความเจ็บปวดหรือการเข้าก้าวข้ามพ้นเวทนาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็เห็นครับเห็นเห็นเหมือนน่าจะเห็นเหมือนกับทุกๆคนที่เห็นเวลาภาวนาครับคือตอนนั้นรีบเร่งภาวนาก็ภาวนาค่อนข้างค่อนข้างหนักเหมือนกันเหมือนที่หลวงตา <coughs> เคยเล่าครับ ว่าท่านเอาชีวิตเข้าแลกกับการภาวนาตอนนั้นผมก็เอาเอาเข้าแลกเหมือนกับเวลาเวลาว่างเหลือเยอะเพราะว่าเราเป็นหมอดูไงครับเวลากลางคืนก็จะเหลือเยอะอย่างเงี้ยทุ่มหนึ่งก็จะเริ่มละจนถึงสี่ทุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนตีสามตีสี่ก็ตื่นลุกขึ้นมาภาวนาต่อจนถึงเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ยครับก็ลุยเหมือนกันตอนนั้นลุยลุยหนักมากเลยครับภาวนาแบบหนักมากเหมือนกัน
ใช้การเดินการนั่ง
สลับกันหมดเลยครับทำทุกอย่างที่ทำได้ครับเมื่อยก็ไปเดินเดินเมื่อยเสร็จก็กลับมานั่งใหม่ ภาวนาสลับกันอย่างเงี้ยครับเรื่อย
เห็นตัวสติหรือเห็นว่าเห็นความเป็นอนิจจัง
ๆตอนแรกเห็นสติก่อนครับมันรู้ตัวฝึกรู้ตัวก่อนช่วงแรกครับให้มันรู้ตัวให้ได้ก่อนให้จิตมันตั้งมั่นพอสักพักหนึ่งก็เริ่มพยายามพิจารณามันว่าทุกอย่างมันเกิดมันดับแบบไหนมันเห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายังไงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังไงพิจารณาเนี่ยตัวหลังเลยครับทีหลังสุดเลยที่ผมพิจารณา ครับ
ผมอยากทำมานานแล้ว
<laughs>
ดีนะกูอยู่กลาง
เออ แล้วเข้าไปปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปวางได้ไหม
หยุดเลย
ปล่อยวางยังไงนะครับ
เข้าไปถึงการปล่อยการวางหรือเปล่า
ครับ ก็ก็ปล่อยวางครับปล่อยวางมันคือมันเริ่มเห็นนะครับมันเริ่มเห็นว่าทุกอย่างมัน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 ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะครับเราก็เห็นตามสภาวะเองครับ ใช่ไม่ ไม่ ไม่กล้าจะบอกว่าไปเห็นจนถอนอุปทานได้แต่ว่าเราเห็นพอจะมีปัญญาเห็นอยู่บ้างครับว่ามันมีการเกิดการดับมันมีความไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่มันมีการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ เข้าไปเห็นความคิดตัวเองว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันมีความจางคายดับไปโดยไม่เหลืออย่างนี้ครับเห็นอยู่ครับแล้วก็พิจารณาตามมันตามความเป็นจริงไม่เข้าไปแทรกแซง อย่างที่หลวงตาเคยสอนว่าสิ้นคิดนั่นแหละครับเคยสอนว่าสิ้นคิดแต่ตอนไอตอนที่ผมภาวนาอยู่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้สิ้นคิดมันก็ภาวนามันก็เหมือนมันคิดนะครับคิดพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไงเห็นให้มันเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นยังไงอย่างนี้ครับก็พิจารณามันไปตามเหตุตามปัจจัย
เข้าไปเห็นความคิดเอ่อเข้าไปเห็นตัวจิตไหม
ครับ เห็นว่ามันเกิดดับนะครับ
เห็นเกิดดับไม่เกิดเป็นภาวะของความคิดของหลวงตา
ใช่ ใช่
มันก็ยังเกิดอยู่
ใช่ครับ
มันยังไม่ได้ยังไม่
ดับอยู่ก็ยังเกิดอยู่
ใช่ครับถูกต้องเลย
อ่าถ้าไม่เกิดก็ไม่ดับไงครับ
ใช่ครับเห็นอย่างนั้นเลยครับ
นะ มาเข้าใจไหม
<laughs> เห็นว่ายังเกิดอยู่ยังตั้งอยู่ยังดับไป
เออเข้าใจไหม
ยังเห็นตามความเป็นจริง
อันนี้อันนี้ก็เป็นความสง่างามอย่างหนึ่งนะอ่าหลวงตาถึงยกอ่ายกอ่าอย่าง บางคนเนี่ยมันพูดอ่า เกินไปก็มี อย่างบอกว่าทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นปุถุชนอยู่
ครับ
แต่มันเป็นภาษาพูด ถ้าจิตใจผ่องใสบริสุทธิ์มันก็เป็นพระอรหันต์เนี่ยถ้าพูดถึงธรรมะเข้าใจไหม
ครับ
เออ เพราะงั้น จิตใจจะไม่มีความขัดแย้งเนี่ย ก็เป็นผู้สูญสิ้นแห่งความเป็นตัวตนไง
ใช่ใช่ครับ
ก็คือพระอรหันต์ถ้านั้นก็มีความขัดแย้งอย่าลืมว่าขณะอนาคามียังมีตัวตนอยู่นะยังมีมานะยังว่าคนอื่นสูงกว่าตนคนอื่นเสมอตนคนอื่นต่ำกว่าตนอยู่นะเข้าใจไหมเพราะหลักการจริงๆเนี่ยของศาสนาพุทธเราเนี่ยเห็นไหมอ่าอ่าหลวงตาว่าเป็นความงดงามนะหลวงตาก็ไม่กล้าพูดนะ อ่าไม่กล้าพูดเรื่องเรื่องเรื่องว่าตัวเองบรรลุธรรมไม่ไม่เคยพูดนะ ตัวเองเป็นพระอรหันต์พระอริยะไม่เคยพูดเลยนะเหมือน